ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็
ไปโย
เขาไหว้กันไงก็
ก็ก็ก็น้องไหว้กูก็เลยไหว้ตาม
ไหว้มาเออ เอออ่ะวันนี้ก็กลับพบกันอีกแล้วนะคะ
ในช่อง มีนะ
มีนัสนั่นเองนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ ทุกคนเห็นสาวๆสวยๆที่มายืนกับเราอยู่ตรงนี้นมใหญ่ๆนะคะ ก็คือ spoil ก็คือเพื่อนนัดเองนะคะ
spoil เพื่อน spoil เพื่อน โอ้ยละหนึ่ง
ทุกคนอ่ะบอกไปว่าชื่ออะไรอ่ะแนะนำ
ชื่อบีคะ
ชื่อบีค่ะมาจากไหน่คะ
รู้จักนัดได้ที่ตั้งแต่มหาลัยตั้งแต่เรียนด้วยกันเพราะว่าไม่มีใครคบแล้วไม่มีใครคบแล้วหนึ่ง
มหาลัยอาใช่ ไม่มีใครคบแล้วใช่เขาว่านิสัยเหมือนกันก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็วันนี้นะคะ ให้เพื่อนมาช่วยถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเราจะทำ
แก้แค้นพี่คิงค่ะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะคะ
อ่าถูกต้องนะคะ
คุณคิงโซเยอร์นะคะ
อืม
ได้ทำการปล่อยงูฆ่าหมูในฟาร์มแฮปปี้คนเลี้ยงหมูดิว
ใช่ค่ะ ปล่อยงูไปเลยค่ะรวยไงคะซื้อไข่งูมาเยอะ
หมดเลย ก็เลยแบบเออพี่นัทช่วยหนูเถอะ
เอออย่างเงี้ยก็คือแบบ
ก็ประสานงานในพี่บีวันนี้แหละ
ประสานประสานงานอะก็คือวันนี้ก็เลยนี่แหละเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ คือเอาคืนพี่คิงนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเอาคืนโดยที่พี่คิงเนี่ยเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วในช่องตัวเอง
โดยการแกล้งพี่หลัก
ใช่ที่ว่าเอาอ่าเขาเรียกว่าไงนะเอฟ
ซี
ซี ทำเป็น เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปวันนี้เราทำยิ่งใหญ่กว่านะคะเพราะเพื่อนเรานมใหญ่กว่า
เพราะว่าปกติ แล้วปกติคือจะมี เอฟ ซี แบบเด็กๆรุ่นดิวอะไรอย่างงี้แต่วันนี้ก็คือแบบบึมบัมซัมเบ้มาเลย
อืมอะไรอย่างเงี้ย เออเป็น เอฟ ซีผู้หญิงคือปกติแล้วเนี่ยทุกคนใครที่จะมาขอพี่คิงถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยมาที่หน้าบ้านนี้ใช่ไหมคะก็จะมีแบบเด็กๆผู้ชายเออส่วนเออมีแบบผู้ชายมาแบบแว้นรถไม่
ไปละอ้อน
<laughs> ก็จะมีแต่ผู้ชายมาทุกคนนะก็เลยเออพาเพื่อนนะคะ วันนี้ให้เพื่อนมาเป็นตัวช่วยเรานะคะ ว่ามึงต้องแบบว่าถ้าเป็น เอฟ ซี เออมาขอแบบแฟนกูถ่ายรูปแบบว่า
แล้วพี่บีเขาตั้งใจฟังอ่ะ
ตั้งใจฟังทุกคนเรากำลังจะบอกคอนเซ็ปต์นี่คือแบบว่าด้นสดเลยนะเนี่ยก็คือเราจะบอกคอนเซ็ปต์เพื่อนนะคะว่าเออเนี่ยมาเป็น
อืม
เอฟ ซีมาขอถ่ายรูปเออมาแบบว่าพี่คิงอยู่ไหมคะ
โอเค ขอถ่ายรูปหน่อย
เออขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยว
อืม
ต้อง
ต้อง
ใครต้องไปเรียกพี่คิง
ก็เดี๋ยวจะให้เปียกไปเรียกเพราะเปียกไม่รู้คลิปนี้มีเราสามคนที่รู้เออก็คือจะมีเราแค่สามคนที่รู้แล้วนัทจะให้ดิวเนี่ยนั่ง
อ๋อโอเค อืม
standby ไว้ที่โต๊ะหินอ่อนแล้วบีเนี่ยจะเดินเข้ามาเลยจากรถคันนี้เลยเดินเข้าไปข้างในเออแล้วก็จะแบบว่าแบบเออมาหาพี่คิงค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออ๋อสวัสดีค่ะเดี๋ยวนั่งก่อนนะคะ
เออ เออ แล้วดิวก็จะแบบรับแขกรับแขกแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นน่ะเดี๋ยวจะให้แบบ feel แบบเออดิวเรียกเปียกมานั่งด้วย feel แบบว่าพี่เปียกอยู่ไหนมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยหนูสั่งข้าวไว้สั่ง
อ๋อโอเค
Grab ไว้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเปียกก็คือไม่รู้แผนเราเปียกก็จะแบบ
โอเค อืม ร้อยทั้งร้อย
เปียกก็จะตกใจมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะ
ร้อยทั้งร้อยสองคนนี้
ตาตะลึงตาตะลึงร้อยทั้งร้อยตาตะลึงเพราะว่าไม่เคยมี เอฟ ซี ผู้หญิงที่มากล้ามาหาได้ขนาดนี้นะคะถ้าจะมานี่ต้องแบบมาหาพี่ก่อนคนแรกแล้วค่อยแบบถามหาพี่คิง
อืม ก็กลัวเออก็กลัว
<laughs> อ๋อไม่ใช่ทุกคนก็นั่นแหละก็คือแบบจะเป็นสาวสวยนมโตคนนี้นะคะ
อืม
เดินเข้าไปเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็จะให้แบบเอาขำอะไรล่ะคะตากล้อง
เนี่ยเราหวั่นไหวอ่ะบอกพี่โบนะ
เอออะไรอ่ะด้า เออเออนั่นแหละทุกคนเอาแผนต่อแผนก็คือเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เออแล้วก็แบบเปียกไม่รู้เออเสร็จแล้วทีนี้เปียกก็จะรู้ตัวเลยว่าแบบเอ้ยเอ้ยเขามาหาพี่คิงนี่เออเดี๋ยวขึ้นไปตามพี่คิงก่อนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือเราต้องมาเปิดคลิปหน้าบ้านไกลขนาดนี้เพราะว่ากลัวมันได้ยินนะคะคุณทุกคนพี่คิงเนี่ยไม่ลงมาข้างล่างเลยแต่ชอบอยู่แต่ในห้องคอมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นก็เป็นคลิปเอาคืนที่ทุกคนรอดู
แค่คิดก็ อืม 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 ก็ หารู้ไหมทำไมทำไมออกจากห้อง เขาก็คิดที่จะแกล้งคนอื่นตลอดเวลาไง
อืม อ่า ตื่นเต้นไหมมึงตื่นเต้นไหม
ไม่
ไม่เพราะว่าบงอยู่อย่างนี้กันอยู่แล้วโบบาโบบาโบบากันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะส่วนพี่เนี่ยก็จะทำเป็นแบบ อยู่ไหนดีอะ
เราอยู่ในห้องนอนสวยๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กคนนี้มันจะแบบพี่นัทเนี่ยใครมาไม่รู้อ่า
เออเราอยู่ห้องนอนสวยๆนัดลงมาได้เลยเอ อก็ลงมาหาเรื่องพี่คิงนะคะพี่คิงตกใจอึ้งไปเลยนะคะ
แล้วพี่บีจะทำไงตอนนั้น
พี่มึงก็ต้องทำเหมือนว่าแบบไม่รู้ไม่ชี้อะแบบไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแบบหนูไม่ผิดนะคะคือแบบหนูแค่มาขอถ่ายรูปแต่ว่าเขาชวนหนูคุยต่อมันต้องเป็นแบบ
อืม
feel นั้นแน่ๆทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันเลยไป
ได้ ฮัลโหลคุณลงมาหาหน่อย ไม่ไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงโต๊ะตรงนี้สั่งแกไว้นั่งคนเดียวเหงาไอ้พี่ยังไม่ตื่นเลย ตอนนี้ ลงมา
A few moments later.
มีอะไรมึงมีที่อะไร
แล้วมันเป็นที่อะไรล่ะ นั่งสั่งแกไว้ยังไม่มาสักที
ใช่เหรอ
เออ
แล้วมึงสั่งอะไรมา
จะโทษที
แล้วมึงสั่งอะไรมา
มานี่มือมานี่มาแกะนี้ให้แกะแกะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตรงนี้ไม่มานั่งละ
เออ
เออ
เออ อันนี้ทำอะไรเนี่ยสั่งแก๊ปมาเหรอ
ใช่เอ้ยแกะให้หน่อยแกะให้หน่อยอยากเล่น
ไปกินข้าวก่อน เล่นอะไรอ่ะ
เล่นอันนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาหาใครคะ
มาหาพี่คิงนะคะเป็น เอฟซี
โอ้โห
พี่คิง
อ๋อ
อ้าวแล้วแล้วไม่ซีผมบ้างเหรอ
พี่ได้นัดไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้นัดค่ะ
อ๋อ
อ๋อพี่นั่งก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมานั่งกับผมก่อนก็ได้ครับที่ว่างเลย
เอ่อไปเรียกพี่คิงหน่อยดิไป
เรียกที่ไหนอ่ะ
บนห้อง
คือต้องเดินไปใช่ไหม
ไปตาม แค่นั้น มันยากหรอใช่
เฮ้ยเฮียปากดิ
เนี่ยแล้วก็ไป เนียนป่ะเนียนแต่เดี๋ยวเนียนหนูเหมือนคนไม่เคยรู้จักพี่ใช่ไหมใช่เราก็ต้องรอ
เนียนไหมพี่เนียนไหม
พี่คิง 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 มีสาวมา
อะไร
มีสาวว่าขอพี่ถ่ายรูปแล้วเนี่ย โคตรสวย จริงๆ สเปคเลยอ่ะ
อะไร
สาวสาวขอถ่ายรูป
สาวอะไรอย่าปัญญาอ่อน
จริงๆนมใหญ่ชิบหายเลยแล้วแบบเขาใส่เสื้อมาแบบ เนี่ย
อยู่ไหน
ข้างล่าง
ตอแหลไอ้เหี้ย
เอาดูลองดูอ่ะทรงแบบว่าทรงทรงเดียวกับพี่ที่พี่ที่ผมชอบอ่ะที่พี่ชอบเหมือนกันอ่ะ
เขาอยู่ไหนไม่เห็นมี
เขาอยู่เขาอยู่เขานั่งอยู่เขานั่งเขานั่งคุยกับดิวอยู่อ่ะ
เขาดูคุยอะไรกัน
ไม่รู้เขาบอกเขาไม่ขอถ่ายถ่ายรูปกับพี่ผมก็เลยขึ้นมาเรียกพี่เนี่ย
สวยไหม
สวยชิบหายเลย
ตอแหล
โอ้ไปดูไหมล่ะ
สักหลังไหม
สัก
ชัวร์
แต่ห้ายันไม่เต็มหลัง
ใช่เหรอ
เออ
ถ้าเต็มหลังกูลงไปเลยเต็มหลังไม่เต็ม
เต็มหลัง
ตอแหล
จริงๆ
ไปไปไป
ไปดิสเปคอะสเปคผมอะนมใหญ่อะ
ถ้าถ้าถ้าเขาไม่นี่นะถ้าเขาไม่สักยันเต็มหลังนะถ้าเขาไม่ทรงซ้อมตบปากนะอุ้ย
เอาจริง จริงๆโอ้โห
A few moments later.
พี่คิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไหน
นี่ไง
เป็น เอฟ ซี เหรอครับ
ใช่ค่ะเป็น เอฟ ซีมาขอถ่ายรูปอะค่ะ
เขาเป็น เอฟซี พี่คนเดียวกับเป็น เอฟซีผมอะ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
โอ้ได้ครับ
ถ่ายรูปเสร็จนอกรอบได้ไหมครับ
ให้หนูถ่ายให้เอากล้องมาก่อนกล้องโอเคค่ะ
เออ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาพัทยาแล้วก็แวะมาหาค่ะมาขอถ่ายรูป
อ๋อครับผม
หน้าเขาอยู่นี่พี่หน้าเขาอยู่นี่
พี่คิงมองอะไรอ่ะ
อันนี้ผมขอถามนะครับสักหลังไหมครับ
อุ้ย ผมชอบด้วยดิครับผ้ายงผ้ายันอย่างเงี้ย เล่นไม่ได้อีกต้น
อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปไหมครับ
อุ้ย
ถ่ายรูป
เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ก็ได้
ได้
อุ้ยนั่งคู่กันได้เหมือนแบบเคยเจอกันเลยอะ
ใกล้ไปไหมพี่
ไม่นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
ไม่พี่ปกติพี่ถ่ายรูปกอดคอไหม
เนี่ย
ไม่เคยขัดไม่
พี่คิงโอ้ทำไมเขาไม่ทำดีๆทำหน้าดีๆเดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเขาไม่เคยยิ้มแบบนี้กับใครอะ
เอาไหมก็ก็ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป
เล่นหนู AirDrop ให้พี่เอา
แล้วอันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะมาพัทยาค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
บ้านอยู่กรุงเทพด้วย
พี่อยู่ตรงไหนคะ โอเคโอเคเดี๋ยวหนูออกไป
ไปไหน
เอาแก๊ปสั่งข้าวไว้
เออดีเลยไปเลย ไปแล้วดีแล้ว
แล้วนี่มาอย่างไงครับเนี่ย
อ๋อขับรถมาเห็นผ่านก็เลยแวะมาขอถ่ายรูป
อันนี้ขับกระบะจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ไอ้เปียก
ชอบได้อย่างเงี้ย
ไม่
สเปคเลยอ่ะ
เอ้ย
โอเค
ดิวดิวเพิ่งออกไปเองนะเนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้วรับหลังพี่ก็รับหลังเหมือนกัน
มึงมีแฟนแล้วกูไม่มี
มีมี พี อาร์
กูไม่มีแฟน
เออเอานี่มีแฟนหนึ่งตอนแล้วกัน
ไอ้เปียกพี่ยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
ทำไมพี่
โทรศัพท์ลงมาก็กูรีบลงมานี่ไงกูรีบลงมาหาเขามึงบอกมึงขึ้นไปปุ๊บกูรีบลงมาเลยถูกไหม
อ๋อ อ่า
อ่าแล้วนี้ผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเหมือนเสียงใน จี ที เอ เลยอ่ะ
เออแต่บ็อกซิ่ง
เปียกมีไลน์ปะ
มีครับได้ทุกทางอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็
แล้วพี่นัทไปไหนแล้วคะอยากมาขอถ่ายรูปกับพี่นัทด้วย
ไม่อยู่ครับ
อ๋อไม่อยู่เหรอคะ
คือผมเพิ่งไอ้นี่กันไปเอง
อ๋อ
เพิ่งเหมือนทะเลาะกัน
อ๋อเหรอ ทะเลาะวันนี้ด้วยดิ
ไม่สองสามวันแล้ว
อ๋อ
อ่ะผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สแกนได้ไหมครับ
ได้
ตรงเกิน
เอาเผื่อเขาแบบอยากมาหาอะไรอย่างนี้
หาอะไร
มาหามาหากูไงเดี๋ยวเบื่อแบบกู
อ๋อ
ขึ้นไปกรุงเทพกูอยากไปหาเขามั่ง
โห สงสารพี่นัทว่ะ
ไอ้เปียกไปไกลกูดิ ไป
ไปไหน
เดี๋ยวกูจะคุยกับ เอฟ ซี กู
คุยตอนหนึ่งอะนะ
ใช่ทำไม
ผมก็อยากอยู่ด้วยไง
อันนี้ชอบรถเลยเหรอครับ
ชอบรถสปอร์ตค่ะ
ชอบสปอร์ตด้วย
เออพอดีว่าผมมีแลมโบอ่ะอยากนั่งไหม
อยากค่ะ
ผมก็มีแปดเหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่ผ่อนอยู่ดิ
ไปกับคิงได้ไหม
ใครอ่ะ
มาตอนไหนนะ
เอฟ ซี
ใครอ่ะ
เอฟ ซี
ใครอ่ะคะ
เอฟ ซี
เป็นใครอะคะ
เป็น เอฟ ซี ค่ะมาขอ
เอซี่ขอไลน์ด้วยเนี่ยอ่ะไม่เกี่ยว
อะไรอะ
เขาขอไลน์กัน
อืมโทรศัพท์ใคร
อันนี้อันนี้อันนี้อะไร
โทรศัพท์ไอ้เปียก
อันนี้อะไรเราเหรอคะ
โทรศัพท์ผมเอง
โทรศัพท์ไอ้เปียก
อ้าวแล้วมาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียว
เออแล้วดิวไปไหนอะเปียก
เอ่อนอนแล้ว
ฮะ
นอนตอนเย็น
ไม่เมื่อกี้น้องเขาก็บอกว่าเขาอยากเจอนัท
เออ อ่า
อ่า
ใช่
ไม่ก็เมื่อกี้กูลงมากูได้ยินว่าพี่นัทไม่อยู่
ใครบอก
พี่คิงบอก
ไม่แล้วกูก็ได้ยินด้วยได้ยินด้วยว่าเอออะไรอะไรสองสามวันอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเออแล้วไงผมไม่เกี่ยว
อะไรวะ
ฮะอะไรคือสองสามวันแล้วนี่มาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะมาคนเดียว
นี่ให้เขามานั่งอย่างนี้เหรอ
กูจะไม่รู้ไหมเนี่ยกูเพิ่งลงมา
ไม่
กูเพิ่งลงมา
ไม่ที่คนอื่นมึงไม่ให้นั่งอย่างนี้ไง
ไม่ตอนตอนแรกเขาจะชวนไปนั่งข้างบนแล้วแต่ผมห้ามไปก่อนไงให้นั่งตรงนี้ก่อน
ที่คนอื่นมึงไม่ให้นั่งอย่างนี้เหรอ
กูบอกตรงไหน วะ แล้วกูก็บอกเขาว่า
เขาบอกเขาจะพาไปนั่งแลมโบด้วย
นะ เฮ้ยฟังก่อนดี
โอเคโอเค
ไอ้อันนี้อันนี้ได้ยินเมื่อกี้กูเปิดปิดเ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 ปิดประตูลงมา
แลมโบอะไร
ที่เพิ่งจะออกแล้วเขาจะให้เขาไปนั่ง
แลมโบอะไร
แลมโบมือหนึ่งที่จะออก
แลมโบอะไรเปียกกูบอกกูกูกูบอกว่ากูจะพาเขาไปดูหนังที่เอ็น
เอออ่ะ อ่า
เอฟ Cinema
อ่า
Impact
อ่า
แลมโบกูบอกอย่างงี้
แต่เขาแต่เขาบอกเขาชอบรถอีสปอร์ต เออชอบอีสปอร์ต
อ๋อใช่เขาชอบการแข่งอีสปอร์ตอ่ะ
เขาชอบนั่งอีสปอร์ตที่ก็จะพาเขาไปนั่งอีสปอร์ต
มึงคุยเสียงอะไรกันเนี่ย
ก็เขาถามถึงมึงด้วยนะเว้ย
เมื่อกี้ไปไป
แต่กูบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
กูได้ยินเอ้ยกูได้กูได้ยินอยู่แต่ว่ามึง
แต่กูบอกว่า
เลิกกันแล้วจะบอกเลิกกันแล้วแล้วอีกอย่าง
กูบอกน้ำนอนอยู่
ไม่กูก็ได้ยินอย่างนั้นสองสามวัน
แล้วอีกอย่างถ่ายถ่ายรูปกันเมื่อกี้ถ่ายรูปพี่นัทฟังผมนะเมื่อกี้ถ่ายรูปพี่คิงมองแต่นมไม่มองหน้าเลย มองแต่นมอย่างเดียวแล้วมอง
กูไม่เคยมองเลยนะ
ถามด้วยสักหลังหรือเปล่าเขาดูกันตึมอ่ะ
ในสักหลังกูยังไม่ถามเขาเลย
พี่ถาม
มึงถามมึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อันเรื่องจริง
มึงเชื่อใคร
มึงถามไม่ให้เกียรติเขาบ้างไม่ให้เกียรติกูบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าพี่นัทตายแล้วด้วย
ฮะ
เขาบอกพี่นัทตายแล้วด้วยอันนี้เรื่องจริง
ฮะ ไม่ให้เกียรติกูบ้างไม่ให้เกียรติเขาบ้างอ่ะ
เขาบอกจะเอาคนแน่เป็นแฟนผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมคนถึงพูดอย่างนั้น
มึงฟังนะเว้ยมึงเชื่อเด็กเหรอ
เอ้า
กูเชื่อทำไมพูดพูดไอเปียชอบพูดความจริงตลอด
เออ เออใช่อยู่กับพี่นัทตลอด
ฮะ
เออ
ยังไง
อุ้ย
เอาดิ
ยังไง
แล้วบอกเขาแบบเขาแบบเหมือนแบบเขาเคยเจอกันอะ
เคยเจออะไรผมเคยเจอไหม
เขาบอกพี่นัท
ไม่เคยค่ะ
จะพาไปเที่ยวด้วยจะพาไปเที่ยวด้วยแบบ
เห็นปะ
เมื่อกี้เขาพูดลวนลามหรือเปล่าคะ
พูดครับพูดผมผมฟังอยู่พูด
บอก
ก็
พูด
เอางี้กูถามเขากูถามเขา
เขาถามมึงเหรอเขาถามมึงเหรอ
อย่ามึงอย่าเถียงกันเดี๋ยวกูถามเขาเขาเป็น
เออ
เอฟ ซี เขาไม่ไม่ไม่ต้องมาโกหกกูอยู่แล้ว
อ่ะก็ลองถามเขา
เดี๋ยวกูถามเขานะ
อะไรถามอะไรมึงก็ถามว่า
พี่นัทแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่คิงอ่ะเขาบอกว่าชอบนมใหญ่แต่ไม่ชอบนมพี่นัทเขาบอกเนี่ยนมพี่นัทเล็ก
กูบอกกูบอกตรงไหน
แล้วมึงจะให้กูไปทำทำไม
กูไม่ได้ให้มึงไปทำมึงหนีกูไป
ฮะ
เออ
ทำเอง
มึงหนีหนีอะไร
เขาบอกว่าเขาบอกว่าชอบพี่คิงรู้ไหมพูดว่าอะไรเขาบอกว่าชอบนมแบบไม่ต้องทำก็คือคนเนี้ยเขาไม่ทำนม
กูเห็นมึงชอบกูก็เลยเออไปทำมาทีนี้มึงไม่ชอบก็หรอ
เออ ผมไม่รู้ด้วย
เอ้ยมันมันมานั่งเถียงอะไรต่อหน้า เอฟ ซี เนี่ย
ฮะอ่ะเดี๋ยวกูถามเขาเมื่อกี้เขาถามว่าอะไรบ้างคะ
เขาถามว่าสักหลังหรือเปล่า
นั่นไง
แล้วก็ขอขอ ไอ ดี ไลน์
นั่นไงดีไลน์เครื่องผมด้วยก็คือเขาเขาจะคุยในเครื่องผมแต่ไม่คุยในเครื่องเขานะก็คือผมผมพูดความจริงผมพูดความจริงไม่สะกิดอะไรอ่ะไม่ได้ไม่ไม่ต้องสะกิดเลย
แล้วแล้วมึงบอกว่าอะไร
แล้วไปแก้ไล่ผมได้บอกให้ผมออกไปจะอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง
ฮะ
จะชวนกันไปข้างบนด้วย
เป็นอย่างนี้เหรอ
แล้วก็จะไปข้างนอกเปิดโรงแรมแบบพี่นัทที่เรา
มาฆ่ากูเลย
ไม่แต่กูที่กูได้ยินคำแรกเลยคือมึงบอกว่าเหมือนแบบทำนองว่ากูไม่อยู่อ่ะ
เขาบอกพี่นัทตายแล้วด้วย
ฮะ
เรื่องจริง
ฮะ
เรื่องจริงผมไม่เกี่ยวด้วย
หืม
เฮ้ยอะไรวะ
ผมตอนแรกผมนั่งอยู่อ่ะเขาจะให้ผมไปที่อื่นอ่ะที่คนหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะคิดเอาแล้วกันพี่นัทผมไม่พูดอะไรเยอะหรอก
เห็นไหมมึงเป็น
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย เขาบอกไม่ชอบพี่นัทอะพี่นัทนมเล็กด้วยเขาชอบนมใหญ่ๆนมสดๆอ่ะ
เนี่ยเขาก็บอกกูมาหมดแล้วไหนขอดูดีไลน์ดิอันนี้ไอดีไลน์ตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เฮ้ยเสื้อยืดเนี่ยเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
เขาลบไปแล้วเขาลบไปแล้วเขาเขาแคปไปแล้ว
ไหนแค่
แคปแคปส่งในแชทเขาแล้วแล้วคิดเอาแล้วกันพี่นัทผมแบบไม่ไหวเลย
ทำไม
เขาหัวเหลี่ยมขนาดเนี้ย
ฮะ กูได้ยินกูได้ยินเมื่อกี้กูได้ยินกูออกมาพอดี
แล้วดูดิ แสดงว่าเขาไม่รักพี่นัทเลยอ่ะผมสงสารพี่นัทด้วย
ฮะ ฮะ
อุ้ยอุ้ยไอเปียก
ตบแรงเลยพี่นัทตบแรงเลยผมไม่ชอบเลยพี่ชายผมอย่างเงี้ย
หืม
แล้วจะพากันไปนั่งลัมโบอ่ะคิดเอาแล้วกัน
เฮ้ยเปียกแล้วมึงมานั่งอะไรตรงนี้ล่ะ
ก็ผมห้ามเขาไงแต่เขาไม่ฟัง
ฮะ
อ่ะเอ้ยอายเขา
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เอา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  เอฟ ซี นะ เอฟ ซี นะไม่ใช่ เอฟ ซี หรอกแฟนเก่าเอ้ย
อะไรเป็นอะไร
โทษทีโทษที
พูดอะไรเนี่ยเป็นมึงให้กูตายเลยไหม
โทษทีโทษที
ฮะ
โทษทีโทษที
แล้วกูไม่เคยรู้จักเขาเลยเดี๋ยวนัทก็คิดไปอีก
เอาแต่ แต่เคยเจอกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เคย
เมื่อกี้เขาบอกหมดเลยมึงถามอะไรเขาถามอะไรเขาเยอะแยะฮะ มึงรู้จักเขาเหรอมึงถามเขาเยอะแยะ
เฮ้ยถอยจะไปข้างบนไปทำไงเอ้ย
ตบเลยพี่นัทตบเลยผมไม่ชอบ
มึงถามว่ามึงรู้จักเขาเหรอมึงถามเขาเยอะแยะอะ
เออ ขอไอดีไลน์กันอ่ะคิดเอาแล้วกันแค่ส่งโลไปหากันอ่ะ
ฮะ
นี่เหรอวะไหนบอกจะได้เมียคนที่สองนี่ชอบตรงซ้อขับกระบะไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นี่ไงสเปคเลย
โอ้ย
เขาบอกว่าอยากมีเมียสองคนอ่ะพี่คิงอ่ะผมห้ามแล้วไม่ฟัง
กูกูพูดไหมในคลิปกูพูดสักคำไหมแค่ขอ
มีแต่มึงนี่แหละที่พูดโกหกกูอยู่เนี่ย
ไม่รู้นะ
มามึงจะตบกูทำไม
เขาบอกว่าชอบทรงซ้อสักหลังเขาบอกว่าไม่ชอบพี่นัทนะอย่าเลิกกับพี่นัทพี่นัทไม่สักหลังเขาบอกอย่างเงี้ย
โอ้เอาเลยมึงเชื่อมันก็เชื่อ
ก็กูเชื่อไงก็กูเชื่อไง
เออ เออเออเอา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 
ก็กู
เอา
มันอายเขาไหมเขามาขอถ่ายรูปเนี่ยนะแค่มันเขาขอมาขอถ่ายรูป
เชื่อไง
ขอถ่ายรูปกันแต่ขอไอดีไลน์กันเนี่ยนะจะให้ส่งโลไปหากันนะนะ
โอ้
จะขับลัมโบไปหากันนะนะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ เดินทางดีๆนะครับ
หืมหืม
อุ้ย เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย
เอา เอาเลยเอาเลยแง่อีแง่อีแง่
อุ้ย เหี้ย
นี่ไง
มึงก็อีกตัวมึงนั่งอะไรตรงนี้ล่ะ
เอา
ฮะ
ผมห้ามเขากันน่ะเขาขอไอดีไลน์กันไม่ได้ไม่รู้หรอ
กูได้ยินเสียงมึงไง
อ้าวผิดอีกแล้ว เออผมไปให้ก็ได้ผมอุตส่าห์ห้ามอ่ะ
มึงก็เดินไปสิ
เออ
ลุกไปสิ
เออ
นั่งอยู่ทำไมล่ะ
ได้
ฮะ
ได้
เนียนปะเนียนปะทุกคนโอเคค่ะก็วันนี้นะคะมาเอาคืนพี่คิงแล้วนะคะก็ข้อเจ็บตัวค่ะเจ็บตัวเองด้วยถอดรองเท้าเมื่อกี้แล้วมันฟาดกับกับอะไรอะทุกคน เจ็บมากโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมีนัดด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของอ่าแก๊งโซเยอร์เราด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายค่ะ